คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผลตอบแทนจากการลงทุนของคุณถึงไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความจริงแล้วคุณไม่ได้เผชิญปัญหานี้คนเดียว เพราะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็เผชิญปัญหานี้เช่นเดียวกัน จากการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ผลตอบแทนของนักลงทุนทั่วไปก็ยังคงต่ำกว่าตลาดอย่างต่อเนื่องในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นักลงทุนมักได้รับผลตอบแทนที่น้อยกว่าตลาด ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่แน่นอนครับ ผลตอบแทนที่สูงย่อมแลกมาด้วยความผันผวนที่มากกว่า ทำให้นักลงทุนหลายๆท่านไม่เลือกที่จะลงทุนในหุ้นเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงแค่หุ้นเท่านั้น แม้แต่การจัดพอร์ตโฟลิโอแบบ หกสิบ สี่สิบ ที่ประกอบด้วยหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงกว่านักลงทุนโดยเฉลี่ย ซึ่งก็ยังดีกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของนักลงทุนทั่วไปที่มักจะตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความนึกคิดส่วนตัว สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยง และการมีวินัยในการลงทุนที่เหมาะสม ซึ่งสามารถทำให้นักลงทุนได้ผลตอบแทนที่มั่นคงและดีกว่าในระยะยาว ดังนั้นการวางแผนการลงทุนที่มีทั้งหุ้น ตราสารหนี้ รวมถึงสินทรัพย์อื่นๆ ผสมผสานกันในสัดส่วนที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าพอร์ตโฟลิโอของคุณมีความสมดุลและสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรคือสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนทั่วไปไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่คาดหวัง คำตอบหนึ่งก็คืออคติทางพฤติกรรมที่ส่งผลทำให้การตัดสินใจจากอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว หรือทำให้เกิดมีการซื้อขายบ่อยเกินไป ปัญหาเหล่านี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผลตอบแทนไม่เป็นไปตามที่ควร อย่าปล่อยให้อารมณ์และข่าวด้านลบหรือความผันผวนจากตลาดลงทุนมาขัดขวางความสำเร็จในการลงทุนของคุณ การลงทุนระยะยาวที่มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี คือกุญแจสำคัญในการเติบโตของความมั่งคั่ง ติดตามเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั่วไปในการลงทุน และหากต้องการคำแนะนำส่วนบุคคล ติดต่อผู้ดูแลบัญชีการลงทุน หรือ อาร์ เอ็ม ของท่านที่ Asia Plus Security เพื่อขอคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับคุณ